เคยสงสัยไหมว่าทำไมแมวถึงชอบกล่อง มันไม่ใช่แค่ความสบายนะทุกคน นักวิทยาศาสตร์บอกว่า กล่องช่วยลดความเครียดให้แมวได้ เพราะมันรู้สึกปลอดภัย เหมือนมีที่หลบภัยส่วนตัว ลองนึกภาพนะ แมวป่าต้องคอยระวังภัยรอบด้าน กล่องเลยเหมือนบ้านหลังเล็กๆ ที่ช่วยให้เขารู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้ แล้วทำไมต้องเป็นกล่องกระดาษ เพราะกระดาษมีอุณหภูมิที่เหมาะสม ช่วยให้แมวรักษาความอบอุ่นได้ดี แถมยังปล่อยฟีโรโมนที่แมวชอบอีกด้วย รู้อย่างนี้แล้วลองหาลังกระดาษให้เจ้าเหมียวที่บ้านสิ อาจจะทำให้เขามีความสุขมากขึ้นได้นะ แล้วคุณล่ะ มีมุมโปรดที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย เหมือนมีกล่องส่วนตัวไหม